สวัสดีครับผมเหมที่ปรึกษาการขายโตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขารามอินทรากม.7 วันนี้ มี Toyota New Legender มารีวิวให้ ท่านลูกค้าที่หาอยู่เนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Legender ปี 2020 21 นะครับ รถตัวนี้จะเป็นรถ test drive นะครับผมไมล์วิ่งอยู่แค่ 40,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้าที่หาอยู่เนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับรถ สวยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบข้างกันก่อนนะครับ เนี่ย สีเดิมทั้งคันนะครับไม่เคยเก็บงานมาเลยนะครับ เป็นตัว Legender 2.8 Sigma 4 นะครับ นี่ฮะสีดำเงาสวยมากครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนะครับเม็ดอาร์ค marking ยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงหัวรถไม่แตกนะครับผม เป็นรถ test drive นะครับรถเดิมรถสวยเดิมเลยนะครับ นะครับผม รถสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับภายในนะครับภายใน ครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ภายในนะครับเบาะหนังนะครับ two-tone นะครับ ตัวขับ4 Sigma 4นะครับมีกล้องรอบทิศทางนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ภายในเบาะหลังข้างหลังนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยของโรงงานจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ เราไปดูข้างหลังกันนะครับ นี่นะครับ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม นะเดิมทั้งคันเลยนะครับสภาพสวยมากเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ ลูกค้าที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ New Legender นะครับปี 2021 นะครับ สนใจติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับเหมที่ปรึกษาการขายที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทยนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถผมมีบริการถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับและ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะครับ และถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเนี่ยผมมีรถสไลด์ส่งรถให้ฟรีถึงต่างจังหวัดทุกที่ทั่วไทยเลยครับ ครับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่ครับผม ภายในนะครับภายในเหมือนใหม่มากครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปุ่มสตาร์ทนะครับผม ไมล์วิ่งอยู่ที่ 46,000 โลนะครับ มี paddle shift นะครับผม นะฮะ สวยสวยมากครับ ใครที่หาตัว New Legender สีดำเนี่ยจะเป็นสีหายากมากเลยนะครับ หา อ่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับนะ ที่เบอร์ 0813926391 ยินดีให้คำปรึกษา ทุก อาชีพทุกจังหวัดนะครับ ผมปรึกษาได้ฟรีเลยครับ สนใจทักไลน์ 0813926391 แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ